พัฒนากันอยู่แล้วก็ใกล้จะเปิดกล้องแล้วนะคะ ก็ฝากติดตามโฟคิงภาค2ด้วยนะคะรับรองว่าเข้มข้นแล้วก็สนุกกว่าเดิมแน่นอนค่ะ
และผู้ที่รับรางวัลผู้แสดงนำชายยอดเยี่ยมได้แก่
กลับมาพบกันอีกครั้งนะคะ ในรายการเนรมิตพาไปดู ซึ่งวันนี้ทางเนรมิตพาไปดูเนี่ยก็อยู่กันที่งานประกาศรางวัลสุพรรณหงส์ครั้งที่ 30 ซึ่งครั้งนี้มันเป็นครั้งที่พิเศษมากเพราะว่าภาพยนตร์โฟคิงของเราเข้าชิงถึง 15 รางวัลกันเลยทีเดียว จะเข้าชิงสาขาไหนรางวัลไหน และใครจะได้รางวัลอะไรไปบ้าง เตรียมไปพบกันในงานได้เลยนะคะ ก็ตอนนี้ก็ตามไปชมบรรยากาศรอบๆงานก่อนเลยค่ะ พัฒนากันอยู่แล้วก็ใกล้จะเปิดกล้องแล้วนะคะ ก็ฝากติดตามโฟคิงภาค2ด้วยนะคะ รับรองว่าเข้มข้นแล้วก็สนุกกว่าเดิมแน่นอนค่ะ
เป้าหมายหลักของคนที่ทำภาพยนตร์ก็คือความสุขของคนที่มีโอกาสได้ชมภาพยนตร์เขาเสียเงินเข้ามาชมใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
แล้วก็รวมถึงอยากให้มีรายได้เยอะๆแต่อีกสิ่งหนึ่งที่สำคัญนะครับนั่นก็คือกำลังใจจากบุคคลในวงการภาพยนตร์ด้วยกันเอง ที่จะมอบให้กับคนที่ตั้งใจทำงานนะครับเพื่อให้พัฒนาศักยภาพของวงการภาพยนตร์ไทยยิ่งยิ่งขึ้นไปนะครับ
ผู้แสดงสมทบชายยอดเยี่ยมได้แก่ คุณ ณัฐกิจจริต เรียนเชิญรับรางวัลได้เลยค่ะ
เชื่อว่าเป็นรางวัลที่หลายๆคนรอคอยกันอยู่นะครับเรามาเริ่มต้นด้วยฝั่งนักแสดงนำหญิงยอดเยี่ยมกันก่อนครับในโอกาสนี้ครับขอเชิญคุณเบิ้ลปทุมราชให้เกียรติขึ้นมาประกาศรางวัลบนเวทีครับ
ผู้เข้าชิง ผู้แสดงนำหญิงยอดเยี่ยม ได้แก่
รางวัลผู้แสดงนำหญิงยอดเยี่ยม Best Actress มนัสนันท์ พันเลิศวงศ์สกุลจากภาพยนตร์เรื่องพญาโศกโยกค่ำ
ตั้งผมเหรอหรือว่ามันไร้สาระ
นรินยา กุลมงคลเพชรจากภาพยนตร์เรื่องร่างทรง
ขอบใจเด้อ
อิสยา ฮอสุวรรณจากภาพยนตร์เรื่องส้มปลาน้อย
ซื่อจริงใจ
พิจักขณาวงศารัตนสินจากภาพยนตร์เรื่องส้มปล่อย
มักเมา
พิชยา วัฒนามนตรีจากภาพยนตร์เรื่องใสหัวไปนายส่วนเกิน และนี่คือผู้เข้าชิงรางวัลผู้แสดงนำหญิงยอดเยี่ยม Best Actress
และผู้ได้รางวัลผู้แสดงนำหญิงยอดเยี่ยมได้แก่ คุณนรินยา กุลมงคลเพชรครับ
เย้ <laughs> ดีใจจังเลยค่ะ ก็ก่อนอื่นขอบคุณคณะกรรมการนะคะ ที่มอบรางวัลอันทรงเกียรตินี้ให้กับหนูนะคะ หนูก็จะตั้งใจทำงานของตัวเองให้ดีที่สุดนะคะ แล้วก็พัฒนาการแสดงไปเรื่อยๆค่ะ ที่ขาดไม่ได้ก็ต้องขอบคุณ GDH นะคะ ขอบคุณ Showbox ค่ะ ที่ให้โอกาสนี้นะคะ ให้หนังไทยของเราได้เติบโตไปอีกก้าวหนึ่งนะคะ แล้วก็ขอบคุณคุณโต้งบรรจงนะคะ ที่เลือกให้หนูได้รับบทนี้นะคะ และรางวัลนักแสดงนำชายยอดเยี่ยมนะคะ มีรายชื่อดังต่อไปนี้ค่ะ
รางวัลผู้แสดงนำชายยอดเยี่ยม Best Actor อิชนกร พึ่งเกียรติรัศมีจากภาพยนตร์เรื่อง Four Kings อารักษ์อมรสุภสิริจากภาพยนตร์เรื่อง Four Kings
ผมจะรับผิดชอบเองทุกอย่างครับพ่อ
เพชรทายวงคำเหลาจากภาพยนตร์เรื่องคุณชายใหญ่
โอ้คุณพ่อ
จิรายุตั้งศรีสุขจากภาพยนตร์เรื่องอโยธยามหาละลวย
มันพิสูจน์ได้ว่าข้าเป็นมะเร็ง
อนันดาเอเวอริงแฮมจากภาพยนตร์เรื่องใสหัวไปนายส่วนเกิน
น่าสนใจดีนะครับ
และนี่คือผู้เข้าชิงรางวัลผู้แสดงนำชายยอดเยี่ยม Best Actor
และผู้ที่รับรางวัลผู้แสดงนำชายยอดเยี่ยมได้แก่ คุณอิชนกรผู้เกียรติรัศมีค่ะ
แสดงความยินดีด้วยค่ะ
ขอแสดงความยินดีด้วยครับ
เชิญรับรางวัลได้เลยนะคะ
ตื่นเต้นมากนะครับก็ก่อนอื่นก็ต้องขอขอบคุณคณะกรรมการนะครับของเวทีสุพรรณหงส์ครั้งที่ 30 นะครับขอบคุณที่ทำให้ผมได้รับรางวัลนี้นะครับขอบคุณจริงๆแล้วก็ขอบคุณเนรมิตหนังนะครับขอบคุณทีมนักแสดงทุกคนเลยแล้วก็ทีมงานทุกคนเลยนะครับถ้าไม่มีทุกคนที่แบบขมักเขม้นทำงานงานก็คงออกมาไม่ได้ดีขนาดนี้นะครับแล้วก็ที่ขาดไม่ได้คือขอบคุณพี่พุทธมากๆเลยนะครับเพราะว่าจุดเริ่มต้นก็แค่ ผมก็แค่อยากจะ เติมเต็มความฝันของผู้ชายคนหนึ่งแค่อยากเป็นส่วนหนึ่งในความสำเร็จของพี่อันนี้เหมือนเดิมนะพี่ให้พี่นะ โอเคครับขอบคุณมาก
ขอแสดงความยินดีด้วยนะครับ กับภาพยนตร์ยอดเยี่ยมและรางวัลภาพยนตร์ยอดเยี่ยมนะครับ
ใช่แล้วค่ะ และในโอกาสนี้นะคะ ขอเรียนเชิญคุณไพโรจน์สังวริบุตร ให้เกียรติขึ้นมาประกาศรางวัลด้วยค่ะ
สวัสดีครับคุณอา
สวัสดีค่ะ
รางวัลผู้กำกับภาพยนตร์ยอดเยี่ยมมีผู้ที่ถูกเสนอชื่อเข้าชิงดังต่อไปนี้ครับ
รางวัลผู้กำกับภาพยนตร์ยอดเยี่ยม Best Director พุทธิพงษ์นาคทองจากภาพยนตร์เรื่อง 4 King ไทกิศักดิ์พิสิทธิ์จากภาพยนตร์เรื่องพญาโศกพิโยคค่ำ บรรจงปิสันธนกุลจากภาพยนตร์เรื่องร่างทรง อนวัฒน์พรหมแจ้อรุณกรพิษจากภาพยนตร์เรื่องส้มปล่อย ณัฐพลบุญประกอบจากภาพยนตร์เรื่องเอหิปัสสิโก และนี่คือผู้เข้าชิงรางวัลผู้กำกับภาพยนตร์ยอดเยี่ยม Best Director
จากรางวัลต่างๆที่ดูกันมานี้คงไม่ให้เขาไม่ได้นะครับคุณบรรจง ปิสันธนกุลจากร่างทรงครับ
ขอแสดงความยินดีด้วยนะคะ
ขอแสดงความยินดีด้วยครับ
ก็ตื่นเต้นมากครับไม่คิดว่าจะได้นะเพราะว่าปกติเนี่ยเน้นชิงไม่เคยเน้นได้เลยนะ <laughs> เน้นแต่งตัวมาไว้ก่อนนะก็ขอบคุณทางโชวอกนะครับทางคุณอาฮงจินที่เป็นต้นกำเนิดโปรเจกต์นี้นะครับแล้วขอบคุณ GDH ขอบคุณคณะกรรมการทุกคนนะครับแล้วก็ทีมงานทุกคนเลยนะครับที่ทำหนังเรื่องนี้มานะครับ
วันที่สำคัญที่สุดของงานในวันนี้เลยก็ว่าได้นะครับ
ใช่แล้วค่ะ ในลำดับต่อไปนะคะ เป็นรางวัลที่ทุกท่านรอคอยค่ะ กับการประกาศรางวัลสุดท้ายประจำปีนี้ ซึ่งเรียกได้ว่าเป็นอีกหนึ่งรางวัลที่ทรงเกียรติมากๆจริงๆค่ะพี่เปิด
รางวัลนี้ก็คือรางวัลภาพยนตร์ยอดเยี่ยมนั่นเองนะครับและเพื่อให้เป็นความทรงเกียรติของรางวัลนี้นะครับในโอกาสนี้ครับผมขออนุญาตเรียนเชิญดร.ยุพาทวีวัฒนกิจขจรนะครับท่านปลัดกระทรวงวัฒนธรรมให้เกียรติเป็นผู้ประกาศและมอบรางวัลนี้ขออนุญาตเรียนเชิญนะครับ
ภาพยนตร์ที่เข้าชิงรางวัลภาพยนตร์ยอดเยี่ยม สุพรรณหงส์มีดังต่อไปนี้ค่ะ
รางวัลภาพยนตร์ยอดเยี่ยม Best Picture บริษัทเนรมิตหนังฟิล์มจำกัดจากภาพยนตร์เรื่องโฟคิง บริษัท 185 ฟิล์มจำกัดจากภาพยนตร์เรื่องพญาโศกพิโยคัน บริษัทชอบอแอนด์นอตเทิร์นคอสจำกัดและบริษัท GDS 559 จำกัดจากภาพยนตร์เรื่องร่างทรง บริษัท M Picture จำกัดจากภาพยนตร์เรื่องส้มปล่อย บริษัท Underdog Film จำกัดจากภาพยนตร์เรื่องเอฮิปัสสิโก และนี่คือผู้เข้าชิงรางวัลภาพยนตร์ยอดเยี่ยม Best Picture
ภาพยนตร์ยอดเยี่ยมสุพรรณหงส์ประจำปี 2564 ได้แก่ ภาพยนตร์เรื่อง ร่างทรงค่ะ
ขอแสดงความยินดีด้วยนะครับ ไม่หลุดโผเลยนะฮะถึงจะทำให้เกิดสิ่งนี้ออกมาได้นะครับ
เป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับบรรยากาศการประกาศรางวัลสุพรรณหงส์ครั้งที่ 30 ของเรานะคะ เป็นเรื่องที่น่ายินดีมากๆนะคะ ภาพยนตร์โฟคิงของเราเข้าชิงทั้งหมด 15 รางวัลเลยนะคะ แล้วก็เราก็ได้มา 2 รางวัลกลับมาครอบครอง ซึ่งก็คือนักแสดงชายยอดเยี่ยมนะคะ ได้แก่พี่จ๋ายของเรา แล้วก็นักแสดงชายสมทบยอดเยี่ยมได้แก่พี่นัทกิจจริตของเราค่ะ ก็ EP หน้านะคะ ทางเนรมิตพาไปดูจะพาไปดูกิจกรรมอะไรหรืองานอะไรนั้น ก็ฝากติดตามกันด้วยแล้วกันนะคะ เพราะทุกสิ่งเนรมิตได้ด้วยมือเราค่ะ ขอบคุณค่ะ